สวัสดีครับพวกผมนะครับที่ปรึกษาการขายของ Nissan Emperor นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Nissan Kick นะครับ เป็นรถที่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็การตลาดหรือว่าทางตลาดตอนนี้ Nissan Kick มาแรงมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ นะครับโปรโมชั่น Nissan Kick นะครับสุดว้าวนะครับวันนี้เอาง่ายๆกระซิบนิดนึงนะครับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับและไม่มีที่ไหนทำได้แน่นอนครับผมบอกได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทางช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ดช่องน้องใหม่นะครับเดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับ Nissan Kick คร่าวๆก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นการเติมน้ำมันนะครับเพราะว่า Nissan Kick จะมีเครื่องยนต์นะครับเติมน้ำมันนะครับปั่นกระแสไฟฟ้านะครับไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ และก็แบตเตอรี่นะครับทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้ามาขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับหรือว่า ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อป Nissan Kick นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมบอกได้เลยว่าฟังไม่ผิดครับราคาถูกมากๆนะครับเดี๋ยวยังไง ไปรับชมตัวรถดีกว่านะครับผมไปได้เลยครับ รถ Nissan Kick นี้นะครับผมจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้านะครับหรือว่าอยู่ที่เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือว่าแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบนิวตันเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับตัวนี้พร้อมนะครับล้ออัลลอยนะครับผมหรือว่าแม็กนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ มาดูไฟหน้าใกล้ๆนะครับ ไฟหน้าก็จะมีโลโก้ Nissan Kick นะครับผมไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ อ่าแล้วมาดูนะครับกระจังหน้านะครับผมบอกเลยตัดโทนสีดำสวยมากๆนะครับพร้อมโลโก้นะครับ และตัวนี้จะมีกล้องอาราวิวรอบคันนะครับนี่ครับกล้องข้างหน้าเขานะครับผมผมบอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ และก็หล่อเป็นสไตล์ของตัวเองมากๆครับ นี่ครับข้างๆก็จะพร้อมโลโก้กับ e-power นะครับ นี่ครับกล้องนะครับจะอยู่ทางข้างล่างนะครับเป็นกล้องอาราวิวรอบคันอย่างที่ผมบอกนะครับกระจกก็จะเป็นกระจกมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เป็นกระจกสีดำนะครับตัดกับสีส้มนะครับตัวนี้จะเป็นทูโทนนะครับ หลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้เป็นภายนอกนะครับหลังคาดำนะครับจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม มาดูรอบๆรถก่อนครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูชมข้างในนะครับผมตัวนี้เป็นรถที่ แต่ง ที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับตัวนี้จะติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับติดคิ้วกันสาดให้กับลูกค้านะครับ นี่ดูท้ายครับดูท้ายครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับตัวนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ กล้องมองหลังไม่พอนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์เสียงด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกล้องอาราวิวนะครับส่วนข้างบนนะครับ จะเป็นกล้องอัจฉริยะนะครับหรือว่ากระจกครับจะตัดมากล้องตัวนี้นะครับทำให้มองถึงวิสัยทัศน์การขับขี่ข้างหลังโดยที่เรา ไม่ต้องมองเห็นคนแถวหลังเลยนะครับตัวนี้คลิกสามารถทำได้นะครับ นี่ครับให้ดูรอบคันไปเลยว่าสวยแค่ไหนนะครับ สวยมากๆนะครับ Nissan Kicks ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่แบบสุดยอดมากๆครับและประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ e-Power เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับรับประกันห้าปีและที่สำคัญนะครับ แบตเตอรี่นะครับรับประกันสิบปีนะไม่กำหนดระยะทางด้วยนะครับห้าปีแรกถ้าลูกค้ามีเรื่องเกี่ยวกับแบตนะครับเปลี่ยนให้ทันทีนะครับและก็ห้าปีหลังนะครับเปลี่ยนให้สองครั้งนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เป็น สุดยอดของแบตเตอรี่แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตัวรถครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน
แปดนิ้ว
นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยกล้องบันทึกหน้านะครับตัวนี้ติดให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับกระจกตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเราสามารถ มองออกนอกรถไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่เห็นเบาะ คนนั่งแถวสองนะครับ ตัดออกไปกล้องที่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายอะครับตรงมุมนู้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ระบบพวกแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นอย่างที่ยังเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay นะครับ นี่ครับดูภายในครับหรูหรามากครับ ตัวนี้มีแสงที่เท้าด้วยนะครับหรือไฟที่เท้านั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ระบบเบรกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับพร้อมออโต้โฮมนะครับ ก็จะมีระบบเกียร์นะครับผมบอกได้เลยว่าเกียร์ เล่นง่ายมากๆครับ วันที่ผมปล่อยรถให้ลูกค้านะครับผมจะอธิบายการทำงานนะครับทุกอย่างเลยนะครับ อ่าแล้วดูภายในเสร็จแล้วมาดูข้างประตูครับแผงข้างประตูนี่ครับจะมีโลโก้ Nissan Kicks นะครับ ก็จะดูครับหรูหรานะครับผม มาดูแถวสองครับ นี่เป็นไงครับ กว้างนะครับกว้างนะครับผมบอกได้เลยว่ากว้างค่อนข้างนั่งสบายมากนะครับ นี่ครับ อ่าดูครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องชาร์จไฟให้นะครับ ตัวนี้คือพรมนะครับ Nissan Kicks จะมีพรมมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวดูท้ายกันดีกว่าครับ เปิดมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม คลิกนี้นะครับผมจะความจุข้างหลังจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ลิตรนะครับ ค่อนข้างเชี่ยกว้างมากนะครับ ดูครับตัวนี้สามารถยกออกได้นะ และคลิกยังพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะครับ โหมดในการขับขี่ของ Nissan Kick นะครับ จะมีโหมดในการขับขี่ด้วยกัน สาม โหมดนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะเน้นในการขับเคลื่อนที่ตอบสนองค่อนข้างเร็วนะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับว่าเหยียบแล้วพุ่งอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตอบสนองเท้าได้ดีมากๆครับ แล้วก็โหมดที่สองนะครับเป็นโหมดของ Eco นะครับ ตัวนี้จะเน้นในการออกตัวนุ่มนวลนะครับ พร้อมลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ และโหมดที่สามนะครับ จะเป็นโหมดของ อี วี Mode นะครับ ตัวนี้จะให้คุณสัมผัสถึงความเงียบสนิทของเครื่องยนต์เลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ สามโหมดนี้ ขับดีมากๆนะครับ และมันมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวยังไงมาดูว่าออปชั่นความปลอดภัยเขามีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับผมระบบความปลอดภัยของ Nissan Kick นะครับ ผมบอกเลยว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาในรูปแบบของถุงนิรภัยนะครับ คู่หน้าผอมม่านนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมระบบกระจายแรงเบรก นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก นะครับ แล้วก็ยังมีสัญญาณกันขโมยด้วยนะครับผม และยังมีเทคโนโลยีในช่วยการขับขี่ของ Nissan Kick ให้ดีขึ้นด้วยนะครับผม ตัวนี้จะมีระบบของ วี ดี ซี นะครับ หรือระบบช่วยควบคุมนะครับ การทรงตัวอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม และก็ ตัวนี้จะมีระบบของ เอช เอส เอ นะครับ หมายถึงว่าตัวนี้จะมีระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับ ยังมีระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพในขณะเข้าโค้งหรือ ไอ ที ซี นั่นเองนะครับ และเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ Nissan Kick นะครับ จะเป็นระบบ คันเร่งอัจฉริยะนะครับ หรือ One Pedal นั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่ายังมีกล้องอาราวิวรอบคันด้วยนะครับ พร้อมเครื่องตรวจจับหรือส่งสัญญาณเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันรถด้วยนะครับของ Nissan นะครับ หรือระบบ เอ็ม โอ ดี นั่นเองนะครับ และยังมากับกระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับหรือ ไอ อาร์ วี เอ็ม นั่นเองนะครับ และยังมีเทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัจฉริยะอีกหรือ ไอ ซี ซี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังให้มาในระบบตรวจจับด้านหลังขณะรถถอยด้วยนะครับหรือ อาร์ ซี ที เอ นั่นเองยังไม่พอนะครับ ยังเตือนจุดอับสายตานะครับหรือ Blind Spot Warning หรือ บี เอส ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับว่า Nissan Kick ระบบเยอะมากๆนะครับ ออกไปแล้วนะครับผมผมบอกได้เลยว่ามีความมั่นใจสูงมากๆระบบความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครออกไปเนี่ยคุ้มมากๆนะครับกับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับตัวท็อปนะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ชมตัวรถและระบบความปลอดภัยและออปชั่นต่างๆของ Nissan Kick ไปแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าโปรโมชั่นจะดีแค่ไหนนะครับตัวนี้ Nissan Kick นะครับผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถึงเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่เดือนเลยนะครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับฟังไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมถึงเจ็ดปีนะครับหรือแปดสิบสี่เดือนนั่นเองย้ำให้อีกทีนะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้ส่วนลดนะครับตัวนี้ Nissan Kick มีส่วนลดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ส่วนลดหรือดอกเบี้ยนะครับสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Nissan Kick เป็นรถที่น่าเล่นมากๆหลังจากที่ เห็นผมอธิบายเกี่ยวกับตัวรถไปแล้วเนาะแล้วก็พาชมตัวรถไปแล้วนะครับยังไงนะครับถ้าสนใจนะครับผมก็ติดต่อเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับผมและ อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมนะครับมาดูว่าผมจะพาดูรถรุ่นไหนนะครับออปชั่นเป็นยังไงแต่งสวยแค่ไหนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทางช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ดด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ